สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand ครับ พามันนี่มาอาบน้ำซะหน่อยถอยบัวถอย ถอยมามามาพาลูกไปไหนนั่น ถอยถอยมันนี่มา ถอยถอย อาบน้ำมันนี่ยังไม่เสร็จเลย ถอย อันนี้อาบเองเลยลูกอาบเองเลยโอ้โห อันนี้ สดชื่นไหมลูกสดชื่นไหมจ๊ะ ถอยบัวถอย ถอยบัวถอย เฮ้ย จับ อาบมันนี่อาบน้ำ ไปไปใส่ลูกไปใส่มานี่มานี่ เฮ้ย มันนี่เล่นสนุกเลย สดชื่นนะครับ ล้างขี้ใครให้ชักหน่อย ดูมันเคี้ยวว่ามันนี่ นี่ ฟาดทำอะไรอยู่ตรงนั้นมาออกมา ออกมาเลย ออกมา ออกมาเฮ้เฮ้ โอ้โหโหโห มอมแมมแท้ถอยบ่ถอย ถอยบ่ถอย ถอยมา มาพามันนี่มาอาบนี่ มานี่อาบ อาบลูกอาบเอาพอตาสาดให้ถูไป ถู ถูถู อุ้ยเนาะ มีสระว่ายน้ำนี่นะครับแม่ คงสนุกเขาเลยแหละโอ้โหลื่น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  ลื่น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  เลยเพาะบันเลย เออ เออแข็งแรง ยืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกาย ใจนะไปยังเศร้าซี่ทำไร เราซีซีอะไรซีไอ้
นี่เจือน
มันซีเต้
เจือนโจรเหรอ
ยังมันซี
โอ้
បាទ
มันซีอยู่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาโบไหม
ต้องเยี่ยมเราเลย
โอ้ วันนี้จะเข้าบ้านแล้ว
เอาเล่นน้ำเล่นน้ำหน่อยจ้าเล่นน้ำน้อย
เล่นน้ำนะครับ สดชื่นเลยมันนี่ นอนเพิ่งตื่นนะครับผม
น้ำหน่อยเล่นโคลนเลย
ดูมอมแมมเชียวเฮ้ย
มอมแมมคลาวไอ้หมูเขาไปนี่ เราเยี่ยมลงตามจึง
มูเจริญอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ลื่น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  ลื่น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  สัตว์กนกระเมงเนาะ เอ้ย นี่ครับ นี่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 ลุกไม่ขึ้นอี
เคยไป อันตรายด้านไทยบ่มีเนาะ
แบบ
อีจีกินลงไข่พนมเนาะเตรงกินนมเรียลีเปาะเอ้ยถ้ามันเยอะไหล
ก็จะได้ไปภาคเหนือ
เออมันภาคเหนือนี่ว่านี่ว่าตาจูน
บาท เออ เออเออเออ เออเออเออโอ้โห โอ้ ลงถังแล้ว อีกหน่อยก็ลงอาบแล้วนะครับ อาบไป นี่เปิด
โอลีโอเรียง
บาทเอ้ย
เพาะเจ็บวันนี้สนับ ตีมเตี้ยแต่ไร
บาท บูปะปะปะบู ตามรูปปะมันไม่แม่เบียเฮ้ย
มันก็ได้เนาะ
บาท
เพาะ
มา มา
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ล้ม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 
เอ้ยเอ้ย ไปละอาบน้ำละ เฮ้ยแปลงผักยายได้นั่น ดูดูดู มันนี่สำรวจ แปลงผัก แปลงผัก ผักยายสีงามบ่เฮ้ยเฮ้ยขาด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 ยายด่าแน่
ของยาย
ยายด่าแน่
มาตีเด้อ
เอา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  อาบน้ำยังไงดูไหนดูสิ ไหนดูสิ อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งวะ ทำไมมันมอมแมมแท้ โอ้ นี่ครับอาบแล้วเขาก็สดชื่นนะครับผม ใช่ เดี๋ยวมันพองอันนี้ได้วิสอัดเฮ้ย เจียบกองมัดเอง บาท
เรียงยาได้นี่มันโด
โอ้เรียงไงนี่คือกำกระมอเลยเลย
ทั้งก็มอเลยว่ะวัวที่นี่ไหน ตะแคงเรียกวางแล้วเลย
บาท เออ ให้เด็กเตะบอล ให้เด็กเตะบอล โอ้อาบน้ำดีแล้วดูนะครับมอมแมม มอมแมมเชียว ตกลงได้อาบหรือไม่ได้อาบ <laughs> ไปนู่นไปนู่นไปนู่น แม่เรียก แม่เรียก เร็ว ดูครับ โอ้เด็กน้อย ได้อาบน้ำ
ร้านไหนเนาะที่ยกลงที่กันไปใช้ใหญ่
บาท ดูพี่มากมีพี่มากมีอีลาอีลาได้อาบน้ำสดชื่นบ่ เอ๊ะสดชื่นบ่ พี่มากมี พี่มากมี มันนี่ วันนี้มาหาพี่มากมีหน่อย บาท
นั่นน่ะ พ่อปี
ว่าต้องรวมมากรวมเนาะ
เอาห้านิ้วไปเที่ยวดาทีวี
อุ้ยทำตาขาวๆ มาหน่อยมานี่เร็ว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  อาบน้ำแบบไหนนี่ ทำไมมันมอมแมมแท้เอาให้ดูชัดๆนะครับแม่ มีแต่โคลนนะครับ โอ้ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ตัวเองมีแต่โคลน นี่ครับกับป้าทับทิม ดูนะครับช้างกอดกันนะครับแม่ ป้าทับทิมกอดแม่โบ พี่มากมีกับยายไส้อยู่ทางนู้น แซ่บปะ แซ่บปะ พี่มากมีกินเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้ เหมือนจะมีเนื้อมีหนังขึ้นนะครับ มีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะนะครับ มาอยู่ตรงนี้
โอ้ที่จับ
นะครับ
ที่ยังไง ว่าโอ้ได้ก็โทษผมที่
บาดเวทมเทมเวเดินภาษาเลิงแต่
พัฒนาเลยไหน
นี่ เดี๋ยวน้องน้อยไอ้น้องน้อยมาให้พี่หอมนะ ให้พี่หอมนะเอ้ย ไอ้ยังอีหละนี่ นี่ มากมี มากมี มันนี่ มันนี่มันนี่ค่อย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  มันนี่ยังดีดอยู่นะครับ อาบอีกบ่ อาบน้ำอีกบ่
ในบัว
เอ้ยยังไม่ได้ใส่โบให้ มันนี่มีโบนะครับกับพี่มากมี เราด่าอ่อยเนาะเพื่อนเงี้ยด่าโบ
เออแล้วเดี๋ยววันโบแดงด้วยเนาะ
ครับ
ว่าโบสีม่วงสีเวยด้วยเนาะ
ครับ
หนักก้าวเลย
ปากกากี่กระเมียนปากกา
เออตาดอกเลยก็บาเลย
ครับ อ้าว ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ